วันนี้นะคะผึ้งจะเอาเมนูสร้างอาชีพอย่างกล้วยทอดมาฝากกันค่ะเผื่อเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่กำลังมองหาสูตรกล้วยทอดอยู่ แค่ใช้แป้งถุงเดียวทำกินทำขายได้ เดี๋ยวผึ้งบอกเทคนิคในการทอดยังไงไม่ให้อมน้ำมันด้วย แป้งที่ผึ้งใช้ในวันนี้ผึ้งใช้แป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาว แป้งตัวนี้เป็นแป้งผสมสำเร็จรูปเขาจะผสมส่วนผสมทุกอย่างมาให้เรียบร้อยในหนึ่งถุงแล้ว เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตวงแล้วก็ผสมเองแค่ฉีกถุง แป้งตัวนี้ละลายง่ายค่ะ เราก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปผสม แล้วก็นวดให้ตัวกะทิออกมาผสมกับตัวแป้งก่อน จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเอาน้ำเปล่านะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ผสมกับตัวแป้ง เอาน้ำส่วนที่เหลือทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้ละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันที่มีความข้นแบบนี้ เอาตัวงาขาวนะคะ ใส่ลงไปผสมคนผสมให้เข้ากัน เราจะพักแป้งไว้ สิบ นาที ใช้กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ เปลือกจะสีเหลืองผสมเขียวนิดหน่อย แนะนำให้ใช้กล้วยสุกนะคะ เวลานำไปทอดเนื้อกล้วยจะนิ่มหวานหอมอร่อย ถ้าใช้กล้วยแก่เนื้อมันจะฝาดแล้วก็แข็งไม่อร่อย จากนั้นก็ให้ผ่าครึ่งหนึ่งลูกจะได้ออกมาเป็นสองชิ้น ใส่ลงไปในแป้งค่ะ เดี๋ยวเรามาชุบแป้งกัน ชุบแป้งบางๆ ไม่ต้องให้ถึงขนาดหนามาก นำไปทอด ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลาง ห้ามใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรงมาก ตัวขนมมันจะไหม้ก่อนที่ข้างในจะสุก ค่อยๆให้ตัวขนมนะคะ สุกสีเหลืองสวยแล้วก็กรอบ พอสีเหลืองสวยกรอบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ในช่วงท้ายให้เปิดไฟแรงไล่น้ำมัน จะช่วยทำให้ขนมของเราไม่อมน้ำมัน ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน ขนมกล้วยทอดของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อขนมจะแห้งไม่อมน้ำมัน ข้อดีของการใช้แป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาว เนื้อขนมจะกรอบไม่อมน้ำมัน ทอดออกมาแล้วสีสวยรสชาติดี เนื้อกล้วยข้างในนะคะ จะมีความหวานนิ่มหอมอร่อย เพื่อนๆลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ